เธอ
สั่งอะไรมาอีกแล้วนะ
ครีม white body มาดูกันว่ามันจะเป็น อย่างที่คิดหรือเปล่าตัวเองเอากรรไกรให้หน่อย
มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
ทาตัวพอกตัวแบบว่า สีผิวเราอ่ะมันไม่สม่ำเสมอไงเวลาถ่ายรูปพรีเวดดิ้งหรือถ่ายอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเอามาลองเห็นรีวิวเยอะ เราก็เลย อยากรู้ว่ามัน จะจริงไหม แล้วมันบอกว่าไม่ติดเบาะรถด้วยนะไม่ต้องห่วง อันนี้เราสั่งมาเป็น สูตรสีชมพูผิวขาวเหลืองนะ เรามาดูกัน ที่จริงมันมีสองสูตร คนผิวสี น้ำผึ้ง
แล้วก็อันนี้
อันนี้เป็นผิวสีขาวหรือขาวเหลืองสำหรับผิวเราเนี่ย ขาวเหลืองตอนกลางวันก็จะแบบ ทำให้ ดู เดี๋ยวจะทาให้ดูเลย มันมีสองขนาดนะ75 ml มั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะแล้วก็180
ถ้าผิดก็ขออภัยด้วย
ใช่แล้ว CC ตัวผ่อง นี่เป็นแบบนี้ ทั้งที่จริงมันมีถ้าเป็นผิวขาวเหลืองจะเป็น CC ใช่ไหมแต่ถ้าเป็น ผิวสองสีน้ำผึ้งอ่ะจะเป็น BB ใช่ถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้ก็ยังไม่เคยลองหรอกมาดูกันนี่นะ
มาลองให้ดูอ่ะ
ใช่ใช่เนี่ยดูเนี่ยเห็นไหมแล้วดูแขนตัวเองเอาแขนตัวเองมา เห็นไหมดูแฟนนะเนี่ยสีเหมือนกันขาวเหลือง มาดูกัน จะทาให้ดูเลย แกะได้เลยไหม อ้าว กลิ่นหอมนะ มันเป็นเนื้อครีมแบบธรรมดานี่แหละ ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ว้าย
มันเป็นน้ำไหมอ่ะ
ไม่นะมันก็เป็นเหมือนครีมธรรมดาไม่ได้เป็นแบบ ครีมทาผิวปกตินี่แหละโลชั่นปกติเนี่ยแต่ว่ามันจะทำให้สว่าง มันเป็นน้ำไหมหรอ ก็น่าจะเป็นน้ำนะ
ใช่แบบว่ามันโดนเหงื่อมันจะหลุดง่ายไหมหรือว่าไม่รู้อ่ะต้องลองก่อนเนาะ
อ๋อไม่รู้อะ ลองเหมือนกันครั้งแรกเหมือนกัน เราจะทาฝั่งนี้ให้หมดเลยนะ มันแตกต่างปะเนี่ย <laughs> เฮ้ยแตกต่างนะ ดูดิ
เฮ้ยมันต่างอยู่
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย
อ่า
มือ ฝั่งเนี้ยคือทานะ ซ้ายทา ขวาไม่ทา เห็นไหม แต่อยากรู้ไหม โดนน้ำ มีน้ำอยู่แถวนี้ไหม อยาก แต่เขาบอกว่ามันไม่ติดเบาะ ไม่ติดเบาะรถเลย
มีแต่น้ำกาแฟได้ไหม
เอามาลองสิ กาแฟก็ได้ นี่น้ำจริงๆ เรามีแต่กาแฟ จะลองเอาน้ำ ไอ ออกนะ จริงๆแล้วคือออก มันออกนะ
อาจจะต้องรอแห้งก่อนปะ ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้อะ
แต่ว่าลองแล้วมันก็ขาวกว่าเดิม
แต่มันขาวกว่าเดิมนะ เนี่ย อ่ะ เนี่ย แต่มันก็ออกไหมอะ
รอแห้งก่อนมั้งอาจจะต้องรอซึมหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
ใช่
ทดลองให้ดูเฉย
เห็นไหมมันแตกต่าง
ๆดูตรงแขนนี่ตรงแขน
เนี่ย เห็นไหม
ข้างนี้ใช่ไหม
ฝั่งไหนทา ฝั่งไหนไม่ทา
โอเค
เนี่ย ถ้าทุกคนลองเอาไปลองได้แล้วมาบอกเราบ้างก็ได้นะ เราก็ครั้งแรกเหมือนกัน
ไหนเอาขึ้นมาดิเอาขึ้นมาดิ ไม่เอาครีมขึ้นมา
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราทาก่อนมันเราทำหก นี่ ตัวนี้ สำหรับผิวขาวเหลือง แล้วก็ผิวขาวอมชมพู ถ้าเป็น CC จะเป็นตัวนี้ขาวเหลืองกับขาวอมชมพู แต่ถ้าใครผิวสองสี สีน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีเป็น C อันนี้ CC BB ใช่ อีกสูตรหนึ่ง มันจะมี2สูตรให้เลือก แล้วก็ทุกคนลองไป กดดู เธอแต่มันก็ดีนะ จริงๆแล้วอะเห็นไหม เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ของครีมตัวนี้ไว้ให้นะ แต่ว่าทุกคนต้องไปเลือกเอาเองนะ เขาแนะนำไม่ได้ว่า ผิวของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ของเขามันจะมี2สูตร เดี๋ยวเขาจะทิ้งไว้ให้ แล้วก็ลองไปกดใส่ตะกร้ากันดูเด้อ บ๊ายบาย